สวัสดีค่ะ พบกับหนิงอร่อยbyธงชัยไข่แดงค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับหยกอร่อยbyธงชัยไข่แดงแล้วนะคะ วันนี้หยกก็จะมากินต้มจืด แล้วก็ผัก
นะคะ
แล้วก็มีน้ำพริกเผา
น้ำพริกเผา by ธงชัยไข่แดงค่ะ
อร่อย by ธงชัยไข่แดงนะคะ แล้วก็มีปลาทู
ปลาทูนะคะ แล้วก็ผักสดนะคะ อันนี้เห็นมีเท่านี้คือเราเอาออกมาอุ่นเท่าที่เราจะทานนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเปลืองของ ไม่ต้องเอาเข้าออกตู้เย็นด้วย ทานเท่าไหร่เอามาอุ่นเท่านั้นนะคะ อย่างนี้คุณแม่จะทานคนเดียวนะคะ หรือว่าอาจจะมีน้องหยกแอบแจมด้วยนิดหน่อย ถ้าเขาสู้ความแซ่บไหวนะคะ มาค่ะ มาทานกันเลยค่ะ อ๋อ ก่อนทานนะคะ อันนี้นะคะ นี่แพ็กเกจอย่างนี้นะคะ อันนี้ทานไว้เมื่อวานนะคะ หมดแล้วส่งลูกค้าไปหมดแล้วนะคะ นะคะ ถุงละ35บาท 3ถุง100นะคะ อันนี้เดี๋ยวให้น้องหยกทานต่อให้หมดเลยนะคะ สนใจติดต่อได้นะคะ ถุงละ35บาท 3ถุง100ค่ะ ทานข้าวกันค่ะ
ปลาทู ว้าวต้มจืด
นี่นะคะ ปลาทู
เต้าหู้เด้งๆ
ปลาทูนะคะ
แกะเองนะกินตาปลาก่อน
แล้วมี นี่
นี่
เพราะว่า
นี่ครับเนื้อปลาทู
อาจจะ
อันนี้ต้มจืดเพิ่งอุ่นมาใหม่ๆนะคะ
ต้มจืดเต้าหู้ใส่เห็ดหูหนู ผักกาดขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาคุณแม่ลงมือด้วย น้ำพริกเผาแล้วค่ะ
ขอกินบ้าง
คุณแม่ไม่รอแล้ว อร่อยก่อนนะ
อร่อยอ่ะ
ผักสดเยอะแยะเลยค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ ผักสดผักต้ม เลือกได้เลย ขอให้มีน้ำพริกก็พอนะคะ
ไข่ปลาทู แกะตาปลาก่อน
กินง่ายอยู่ง่ายบายธงชัยไข่แดงค่ะ กินกับผักอะไรก็อร่อยค่ะ เยี่ยงผักกาดขาวยิ่งอร่อย ต้มจืด
ปลาทูหมดไปครึ่งตัวแล้ว
หยกอร่อยชวนเพื่อนๆกินข้าวหน่อยลูก
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะ เพื่อนๆมากินข้าวกันนะคะ เพื่อนๆกินอะไรกันบ้างคะ มาบอกได้เลย น่าจะพักแล้วนะคะ คนที่ทำงาน
พนักงานก็ได้เวลาพักเที่ยงแล้วนะคะ มากินข้าวพร้อมกันค่ะ อร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
เอาผักให้น้องหน่อย รสชาติ หอมแดง รสชาติกระเทียม รสชาติพริก เข้มข้นมาก
อร่อยมากมากเลย
อร่อยอ่ะ ต้องสั่งไปกินอ่ะถึงจะรู้ จริงๆปลาทูเนี้ย จะซื้อมาตำน้ำพริกปลาทู แต่ว่าลูกๆอยากกินแบบทอด
ก็เลยทำให้
ก็เลยทำให้ ยังร้อนอยู่เพิ่งอุ่นมา ใบบัวบกค่ะ สรรพคุณนะคะแก้ช้ำในอุ้ยแก้ร้อนใน เข้ากันค่ะ ขายของเลยลูก ขายน้ำพริกเผาก็ได้
น้ำพริกเผานะคะ ก็ถุงละ35บาท3ถุง100นะคะ จะเอาแบบ น้ำพริกเผา3ถุงก็ได้ก็100บาทนะคะ น้ำพริกกากหมูก็เหมือนกันนะคะ เอา3ถุงเหมือนกันก็100บาทนะคะ หรือว่าจะเอาน้ำพริกเผา น้ำพริกกากหมู แล้วก็น้ำพริกเผา3ถุงสลับกัน ก็ยัง100บาทอยู่ดีนะคะ
รสชาติเป็นไงล่ะ
รสชาติ ของน้ำพริกกากหมูก็จะอัดแน่นไปด้วยกระเทียมเจียว หอมเจียวและกากหมูเจียวนะคะ แล้วก็ส่วนน้ำพริกเผาก็จะอัดแน่นไปด้วย กระเทียมเจียว หอมเจียวนะคะ
อร่อย
อร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่แพงเลยนะคะ
ไม่แพงนะคะ เมื่อเห็นแม่ทำแล้ว ไม่แพงเลย แม่ยืนเป็นไง
แม่ยืนเหนื่อยมาก
ยืนทั้งวัน
แต่ก็สมกับราคา
เอาข้าวไหมครับ
เออไม่ครับ
เติมข้าวไหม
ไม่เป็นไรครับ
ปลาทูตีลังกาไปหมด
เมื่อวานแม่ไปส่งน้ำพริกมาแล้ว6ถุง
ขอบคุณนะคะขอบคุณลูกค้าทั้งในหมู่บ้านนะคะที่นัดรับนะคะตรงนี้ที่ไปส่งที่อบต.มา แล้วก็ส่ง ไปรษณีย์มานะคะที่ก็จะไปส่งไปรษณีย์ไปหาลูกค้านะคะทุกๆคนดังก็ต้องขอบคุณนะคะน้องหยกอร่อยขอบคุณลูกค้าหน่อยลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะไม่ทิ้งธงชัยไข่แดงไว้ข้างหลังนะคะผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆอ่ะหลักๆเลยเราขายก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำธงชัยไข่แดงนะคะแต่ว่าตรงนี้ด้วยช่วงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เราเลยต้องหารายได้เสริมออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาแต่ตรงนี้จะไม่เสริมแล้วจะเป็นหลักๆของเราเหมือนกัน ก็จะทำต่อเนื่องไปเลยนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ตั้งใจทำมากๆนะคะ สดสะอาดอร่อยวัตถุดิบคุณภาพจริงๆนะคะอย่างนี้ ไอ้ข้าวหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวว่าจะต้องไปเติมแล้วล่ะ แต่ว่าวิดีโอนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากด้วยนะคะ ถุงละ35บาท 3ถุง100นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ